สวัสดีครับ ผมขาจากช่อง colaclass นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Classic ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปอัปเกรดอาวุธและอุปกรณ์สวมใส่ของ Eden กันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ เราก็เริ่มจากอาวุธกันก่อนเลย อาวุธนี่นะครับ อาวุธเราสามารถรับอาวุธของ Eden ได้ตั้งแต่เลเวล หกสิบ ถึง หกสิบเก้า นะครับ โดยการทำ quest ของ Eden นะครับ พอเราได้อาวุธมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำ quest เลเวล เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เราถึงจะสามารถออฟช่องแรกได้อ่าถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับว่าทำ quest ยังไง ลองไปดูที่ช่องผมได้นะ ผมทำ quest แต่ละเลเวลไว้แล้วครับ เลเวล เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ไปทำ quest นี้ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ไปทำ quest นี้นะครับ แล้วก็ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเก้า ไปทำ quest นี้นะ อ่า แล้วเรากลับมานะครับ ออฟช่องแรกนะครับ เขาจะมีให้เราเลือกแค่ สอง อย่างนะ เอ ที เค บวก สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เอ็ม เอ ที เค บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ซึ่งออฟช่องนี้ได้ตอนผ่าน quest เลเวล เจ็ดสิบ นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ออฟช่องที่สองนะครับ เราสามารถออฟช่องที่สองได้ก็ต่อเมื่อเราผ่าน quest เลเวล แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า นะครับ อ่า แล้วเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกโจมตี monster ประเภทอะไรแรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเขาจะให้การ์ดเรามาแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราเลือกการ์ดโจมตีมังกรแรงขึ้น เขาก็จะให้การ์ดมังกรแรงขึ้นเรามานะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นโจมตีปลาแรงขึ้นนะครับ เขาก็ให้การ์ดนี่ผมมา อ่า ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับ ออฟช่องที่สาม อันนี้เราต้องผ่าน quest เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ เราถึงจะได้การ์ดอันนี้มานะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดใครนะครับที่อยากได้อาวุธแต่ไม่อยากทำ quest หลายๆ quest เพื่อนๆก็เวลให้ถึงเลเวล เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ไปทำ quest เก้าสิบ ทีเดียวเลยก็ได้ และไม่ต้องกลับไปทำ quest ที่เลเวลน้อยกว่านะครับ ซึ่ง quest เก้าสิบ เราก็สามารถออฟทั้งหมด สาม อันได้เลยนะครับ อ่า ไม่ต้องย้อนกลับไปทำ quest แปดสิบ เจ็ดสิบ นะครับ วิธีอัปเกรดอาวุธนะครับ เราสามารถอัปเกรดได้กับคนนี้นะครับ เอ็น พี ซี Weapon Expert เนี่ยครับ อ่า ช่วยอัปเกรดอาวุธให้หน่อย อ่า เราก็กด next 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 ไปเลยนะครับ ซึ่งผมอัพขั้นสุดแล้ว มันก็อัพต่อไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูพวกรองเท้าเสื้อมัฟกันบ้างนะครับ ว่ามันจะ option ยังไงได้นะครับ อ่า วิธีการออฟของสวมใส่นะครับ ก็ให้เราถอดของก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองออฟมัฟให้ดูนะครับ วิธีออฟของสวมใส่นะครับ ให้เราคุยกับ Blacksmith ทอนนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกเกี่ยวกับ quest ส่วนตัวนะครับ อ่า เขาจะให้เราไปหา item นะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมเลเวล เก้าสิบแปด นะครับ ผมจะต้องใช้ use iron plate นะครับ ยี่สิบ ชิ้น อ่า หน้าตามันเป็นยังไงล่ะ นี่ เราก็รับ quest นะครับ เข้าใจแล้ว อ่ะไอตัว Use Iron Plate นี่นะครับ มันหน้าตาแบบนี้ อ่านี่นะครับ ซึ่งหาได้จากที่แลบชั้นหนึ่งนะครับ ไอตัวดับเพลิงอะครับ อ่า มัน drop จำนวนมากเลยนะ ให้เพื่อนๆไปหาได้ที่นั่นเลย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆถามมาว่าทำไมของผมมันไม่ได้ใช้ Use Iron Plate ล่ะ มันใช้เป็น Iron กับ Iron Ore นะครับ อ่าคำตอบก็คือเพราะว่าเรามีเลเวล เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะครับ ถ้าหากใครเลเวล เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะ แล้วอยาก option ชุดรองเท้านะครับ ก็ให้เราเตรียมไอเทมนี้นะครับ สองชิ้นนี้นะ อย่างละสิบนะครับ iron ore แล้วก็ iron นะครับ ซึ่งไอเทม สอง ชิ้นนี้นะ ก็ได้จากไอตัวโบลิ่งในดันแลบเหมือนกันนะครับ แลบชั้นหนึ่งนะ ไอที่มีดับเพลิงอะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปนะว่าไอเทมพวกนี้มันสามารถหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองออฟกันก่อนนะครับ อันนี้ผม ผมรับ quest ตรงนี้ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นทางด้านขวามือนะครับว่า use iron plate ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งผมก็มีแล้วนะครับ อ่าแล้วเมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราไปหา iron plate ยี่สิบ ชิ้น เราก็ไปหาเสร็จแล้วเราก็กลับมาคุยแล้วเลือกหัวข้อที่สองนะครับ เขาจะให้ตั๋วอัปเกรดอุปกรณ์หนึ่งครั้งมานะครับ และเราได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วครับ มันจะขึ้นทางด้านขวาแล้วนะว่าเราได้ตั๋วอัปเกรดอุปกรณ์หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็คุยแล้วเลือกหัวข้อแรกนะครับ อันนี้เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะอัปเกรดอะไร เดี๋ยวผมลองอัปเกรดเป็น Mantle นะครับ ตกลงอันนี้เลย โอเคครับ เราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปดูว่าเราได้ออฟอะไรมานะครับ อ่า นี่นะครับคือออฟที่เราได้มา โอ้โห ตรงสายครับ strength บวกสอง แล้วก็ strength บวกสอง คืออันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ถูกใจนะครับ พรุ่งนี้เพื่อนๆก็เตรียม use iron plate มาอีก ยี่สิบ อัน แล้วก็มาออฟได้อีกนะครับ ก็คือ re off นั่นเอง อ่า แต่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ สามารถออฟได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าไอเทมอะไร อ่า โอเค ก็มาออฟใหม่พรุ่งนี้นะครับ ทั้งชุดนะครับ รองเท้า เสื้อ ใช้วิธีการออฟเดียวกันนะครับ อ่า ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าของในการใช้ออฟมันหาจากไหนได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่มอลูนนะครับ แล้วเดินขึ้นมาทางด้านบนนะครับ แล้วคุยกับ gate warp นี่นะครับ แล้วเลือกไปที่ map Biolab นะครับ อ่า จริงๆมัน drop มัน drop หลายที่นะ แต่ผมเลือกที่ที่ไปง่ายที่สุดแล้วกัน อ่า ไอตัวนี้นะครับ เราก็ตีตัวดับเพลิงเลย แล้วก็ตัวนี้ นี่นะครับ drop ไอตัว iron ore นะครับ มาให้เรา ซึ่งไอตัว iron ore เนี่ยมันใช้ในการออฟชุดรองเท้าในเลเวลเจ็ดสิบนะครับ อ่าเนี่ยผมได้มาแล้ว use iron plate เนี่ยครับ ซึ่งมัน drop ง่ายมากๆนะเพื่อนๆ อ่าเราไม่ต้องไปไกลที่อื่นเลยครับ เรามาที่นี่ก็ได้นะครับ อ่านี่ drop อีกแล้วครับ อ่าไอเจ้าไอเจ้า item iron นี่ก็ drop จากไอตัวโปลิงโปลิงตัวนี้นะครับ อ่าแต่อาจจะ drop ยากสักหน่อยหนึ่ง อ่าส่วนไอ use iron plate เนี่ย drop ง่ายมากครับที่นี่ อ่าก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องโคล่าคลาสนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ